สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการ บอก beam เจาะรูเจาะรูงาน beam เนาะ งาน beam กำหนดให้หนึ่งเนี่ยเวลาเขาเขียนงาน beam แล้วก็เขียน beam เจาะรูเนาะเป็นเขาจะต่อไปช่วงๆนะ ต่อเป็นช่วงๆเขาก็จะเอาตัวเนี้ย beam แต่ละช่วงมันก็เหมือนด้ามปืนอะพันท้ายอย่างนี้เนาะแล้วก็มา ปึ๊บ แล้วก็ flip ก่อนเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ flip green นี่ครับ flip green แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับนี่เป็น truss สมมติเป็น truss เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะ ท้ายใหญ่ปลากลางเล็กกลางเล็กและใหญ่นะเมื่อ เขียนด้วย extension ได้ไหมเหรอมันก็อาจจะได้นะแต่อาจจะเสียเวลาสมมติกำหนดให้ beam เป็น beam เท่าไหร่เนี่ย beam สัก นี้300เนาะพิมพ์300แล้วก็ผมก็จะเขียนตัวนี้ นี่ฮะ มีหน้าตัดมาแล้วผมก็จะรูดออกไปเลยนะครับโดยการใช้ x นี่ครับ นี่ครับปึ๊บ พุทพู พุทพูปึ๊บดึงเข้าไปสมมติเป็น8เมตรหน่วย10ร้อยพันผมได้เป็นหน่วย8,000 8เมตรไปนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนถาพานท้ายมันใหญ่เนาะแล้วก็ลงนี้ตรงนี้เราไปดูแบบแล้วอาจจะอยู่ที่100 100แต่ตรงนู้นยังเป็น center นะครับแล้วก็ทำการเขียน นี่ที่เราต้องการคือตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับ เขียนแล้วก็ Copy มีวิธีการเยอะแยะนะครับทั้ง Copy ทั้ง หลายๆอย่างเราก็สามารถนำประยุกต์ได้เนาะก็แล้วแต่เราจะใช้เขียนด้วยวิธีไหนนะฮะ จะเขียนด้วยวิธีไหนก็ลองดูหลากหลายวิธีนะครับจะเป็นวิธีการเขียนโดยการใช้ยืดหด อะไรก็ได้นะฮะได้ครึ่งครึ่งละนี่เขียนบ้านๆไปก่อนนะครับ นี่เราจะทำการตัดเราก็ทำการกรุ๊ปใช่ไหมครับกรุ๊ปเสร็จปุ๊บแล้วก็ นี่ลงมานี่แล้วก็คลิกขวาเข้าไปนะครับแล้วก็ ปุ๊บนี่ฮะ นี่มันก็จะต้องหมุนหน่อยจับตรงนี้นะครับหมุน แนวนี้นะครับเป๊ะ ได้แล้วเหมือนพันท้ายปืนนะฮะใช่ไหมครับพันท้ายปืนได้แล้ว เนี่ยเขาจะเจาะรูใช่ไหมฮะเจาะรูเท่าไหร่ก็ไปดูแบบนะครับเจาะรูประมาณนี้ใช่ไหมครับ รูตัวเนี้ยบางที่ก็เจาะรูขนาดเท่ากันเนาะผมเห็นว่า บางที่ก็เจาะรูขนาดเท่ากันบางที่ก็เจาะรูล้อไปกับไอตัว นี้ตัวเมนทัด บางที่ก็เจาะรู ทุกๆระยะเท่าไหร่เราก็ไปดูดิเขาอาจจะกำหนดที่ระยะ 900 900เนาะ แล้ว copy ไปเลย900แล้วก็คูณ5คูณ6คูณ7อะไรนั่นนะแล้วก็ไป เขาบอกว่าเจาะรูเท่ากันไหมไม่เท่ากันมาแค่นี้แสดงว่ารูไม่เท่ากันละเห็นไหมครับรูไม่เท่ากันละเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหมครับเล็กลงไปเรื่อย เขาก็จะเล็กลงไปเรื่อยเพื่อให้มีพื้นผิวบริเวณเนี้ยมันเท่ากันอะไรเงี้ยก็ลองดูผู้ออกแบบเขาออกแบบไว้ยังไงนะฮะก็ไปศึกษาดูนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ ครับเห็นไหมครับว่าได้แล้ว ทางที่ดีเนาะตัวนี้ผมแนะนำนะทำเป็น component ไว้นะฮะ ทำเป็น make component นี่ครับแล้วก็ เอาลงมาแล้วก็ flip blue นะครับเวลาเจาะทีเดียวจะได้เจาะเป็น2ชิ้นทีเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ double click เลยนะครับทั้งหมดเลยนะ นี่ นี่ นี่ครับ double click เลย double click มันจำคำสั่งสุดท้ายไว้นะครับ ตัวแรกแล้วก็ดึงปกตินะครับตัวที่2แล้วก็ double click เลยทำเป็นปึ๊บกรุ๊ป คลิก2หนทำกรุ๊ปนะฮะ1 2 3 1 2 3กรุ๊ป1 2 3คลิก3หนนะไม่2หนลืม1 2 3ทำกรุ๊ป กรุ๊ป1 2 3ทำกรุ๊ป1 2 3ทำกรุ๊ป1 2 3ทำกรุ๊ป1 2อ้าว1 2 3ทำกรุ๊ปเบลอนะครับเบลอกับมอด มานี่ปึ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับได้แล้วแล้วก็เจาะทีละตัวเนาะเจาะทีละตัวแล้วก็ทำการเจาะ โดยการนี้แล้วก็มาเจาะ สบายนะครับเจาะ ไม่ยอมนะครับเราต้องทำการ นี่มาใหม่นะครับ <laughs> มันได้เจาะแค่ตัวเดียวนะครับมัน extension ไอตัวไอ component ไม่ทำงาน ไม่เป็นไรแล้วก็เจาะตัวเดียวก็ได้ สุดท้าย เขาก็เจาะชิ้นเนี้ยลักษณะที่ ก็ต้องเอาชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมาเจาะทำการเจาะ2ตัวแล้วก็นี่แล้วก็ทำการ flip blue ไปเนาะ blue ไปแล้วก็ นี่ครับ เราก็ได้ ชิ้นงานประมาณนี้ได้ชิ้นงานประมาณนี้แล้วก็ไปหมุนเข้า นี่หน่อยที่ตัวเอง เห็นไหมครับเราก็ทำการเจาะแล้วก็เชื่อม นี่ บีมเจาะรูนะบีมเจาะรู เว็บคือความหนาเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันฝั่งนี้จะได้เท่าไหร่แล้วก็ดูดิฝั่งนี้จะได้ประมาณสัก800ฝั่งนี้เหมือนทำบันพานท้ายปืนอาจเป็น10,000 เมตรนะฮะแล้วก็จะเจาะรูก็ได้2ชิ้นประมาณนี้นะครับ2ชิ้นประมาณนี้ปั๊บเนี่ย เวลานั้นเขาก็จะเชื่อม เชื่อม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 ประมาณนี้ครับผมตัวนี้เราจะทำให้มันตรงทำยังไงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมก็ปุ๊บ แล้วก็ นี่ครับแล้วก็ทำการ ทำปุ๊บเหมือนเดิมครับใช้คำสั่งพื้นๆนี่แหละ บริเวณนี้อาจจะอยู่ที่ไหนที่กึ่งกลางรูกึ่งกลางรูบางทีก็อยู่กึ่งกลางรูเลยนะฮะ ผมเห็นมานะ อันนี้เคยดูของ ดูงานไอ้บริษัทที่บีมกดเจาะรูนี่แหละก็ประมาณนี้ เราทำไปกี่ชิ้นทำเป็น2ชิ้น ทำ2ชิ้น2ชิ้นเพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อที่จะตัดได้ง่ายๆนะครับแต่ทำปั๊บเราก็ตัดชิ้นนี้ก่อนนะครับปั๊บ พอตัดชิ้นนี้อีกเห็นไหมครับเป๊ะเห็นไหมครับนี่เราก็ต้องตัดชิ้นนี้ปั๊บนั่นเห็นไหมเราก็ตัดชิ้นล่างอีกทีเห็นไหมครับใช้อะไรครับนี่ใช้ extension ใช้ตัวเครื่องมือพื้นฐานเนาะเครื่องมือพื้นฐานของเขานะครับใช้ตัวไหน solid tool เนี่ย solid tool นี่ครับ การเจาะรู ง่ายๆนะครับโดยการแยกเป็น2ชิ้นนี่เห็นไหมครับแล้วก็ยกขึ้นไป แล้วก็มาเชื่อม นะฮะ เจาะรูไม่ต้องใช้ extension ครับใช้ตัว นี่แหละครับใช้ตัวของเขาเองนะครับใช้เครื่องมือพื้นฐานเนาะเครื่องมือพื้นฐาน ของเขาเองในการเจาะนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยเนาะติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแชร์